ทำอาหารเสร็จแล้วได้เวลาชิมแล้วก็ทานกันแล้วนะคะ วันนี้เมนูที่โบทำก็คือกระเพราวุ้นเส้นนะคะ โอ้โห หน้าตาดีแล้วก็ดูแบบถึงเครื่องรสชาติอร่อยแน่นอนนะคะ มีจำหน่ายทั้งช่องทางของ Facebook IG นะคะ Lazada Shopee หรือว่า Big C Lotus ใกล้บ้านได้เลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเขาไปไกลถึงต่างประเทศเลยนะคะ มีจำหน่ายในต่างประเทศด้วยนะคะสำหรับคนไทยไกลบ้านที่แบบ ไปอยู่ไกลบ้านแต่ว่ายังคิดถึงอาหารไทยๆคิดถึงกลิ่นหอมๆของเครื่องเทศ สมุนไพรของไทยนะคะ ก็แนะนำให้ติดไปเลยว่า เพราะว่าเขาเนี่ยจะมาในรูปแบบของกึ่งสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ทำง่ายมากนะ ที่สำคัญคือใช้วัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็อุดหนุนพวกโอท็อปแล้วก็เกษตรกรของไทยด้วยนะคะ รวมถึงผ่านกระบวนการผลิตที่ทันสมัยเก็บรักษาไว้ได้ 1 ปีเลยนะคะทุกคน นอกจากเมนูกะเพราที่โบทำเนี่ยก็ยังมี แกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็ นี่เลยชุดทำผัดซีอิ๊วนะคะ ซึ่งง่ายมากๆเลยเพียงแค่เราแบบว่าเตรียมอุปกรณ์นะแล้วเครื่องปรุงคือมีหมดแล้ว เราแค่เตรียมแบบผักกับเนื้อสัตว์ก็ได้อร่อยเหมือนไปทานที่ร้านเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีขนมด้วยค่ะทุกคนขนมไทยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทอฟฟี่กะทิสดนะคะกายศาสตร์หรือว่านี่เลยขนมปังสับปะรดซึ่งพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวโบจะไปทานต่อตอนจิบกาแฟนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันนะโหว่าแบบ รสชาติฝีมือตัวเองเป็นยังไงบ้าง <laughs> ทำง่ายมากแล้วก็เป็นไอเทมที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมีติดบ้านไว้นะ ยิ่งช่วงแบบโควิดช่วงล็อกดาวน์อย่างนี้นะคะ ก็ต้องติดบ้านไว้เลยนะ ถึงเครื่อง อร่อย ตามตำรับไทยเลยคือเหมือนไปกินที่ร้านเลย เราทำง่าย พอเรามาใส่พวก วัตถุดิบที่เป็นของสดอ่ะก็คือจะได้สารอาหารคุณค่าแบบเต็มที่เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะกับ Grabthaigo นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยไปไกลถึงต่างประเทศแล้วก็ทุกๆ1บาทเนี่ยก็สนับสนุนการศึกษาไทยด้วยนะคะ